เดี๋ยวก่อนค่ะไหนดูดิ วันนี้น้องข้าวทำอะไรกินคะ
ทำกุ้งผสมแป้งค่ะ ด้วย
ทำแบบไหนคะ
ทำแบบ
เขาทำแบบไหนมั่งลูก
แบบ เขาทำแบบ แบบนี้อะค่ะ
อ่านั่นเปิด
นี่เปิด นี่ค่ะเขาทำแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
อืมทำแบบไหนคะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
กุ้งไปใส่โอ
เอากุ้งไปใส่
้เก่งมาก อืม เก่งมากเลยอ่ะ
แล้วก็ทอดแล้วก็ผสมแป้งด้วยนะคะ
อันนี้คือเมนูอะไรคะเนี่ย
เมนูกุ้งค่ะ
อืม
เมนูกุ้งสำหรับผสมแป้งเหลวๆอะค่ะ
อืมแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้ค่ะ ค่ะ
โอ้โห แล้วก็ไปทำอะไรคะตอนนี้ถ้าถ้าผสมเสร็จแล้วไปทำยังไงคะ
ไปทอดค่ะ
ทอดใช่ไหมคะหมดแล้วใช่ไหมคะโอเค
ใช่ หมดแล้วค่ะ
ทำอาหารเช้า